ตอนก่อนน่ะเอาเตารีดข่อยไปถูยังบ่ดำคือมืออยู่ ใครตัวมันเช็ดออกอยู่น่ะ
เดี๋ยวก็ลูกลงไปก่อน การ์ดเต็มครับถ่ายถ่ายสามงานบ่ได้เอาออกจักเที่ย ถ่ายสามสี่งาน อันนั้นก็ทันได้โพสต์อยู่
อะไร
อิหยังอิหยังก็ยี่สิบสี่บาร์ ยี่สิบสี่บาร์ทันได้โพสต์อยู่ยี่สิบสี่บาร์นะ คัด backup ไฟล์ การ์ดเดียวก็พอแล้วมั้ง
โอ้ย กินจนว่าข่อยชิวไอ้ ใส่น้ำยาปลาพนมมือขึ้น
โอ้กินแห้งอีหลี
กินแห้งแล้ววะ จนชิวน้ำยาปลาพนม
สวัสดีครับสวัสดีครับ backup ไฟล์ก่อนนะครับ backup ไฟล์งาน
ไปเขามาแล้วก็ออกไปเบิร์ดนะครับผม
เบิ่งเอาโลดโอ้ย รีดผ้าเอ้ย
ก็รีบพาไปได้
รีดผ้าเป็นอยู่เนาะ
พ่อที่ <coughs> เวลาไปคบกับปายแต่งงานกับปายสิ
น่ะ
กับพ่อที่สิได้เป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่ได้พาลูกให้เต้าไปโรงเรียนอยู่ บ่ได้ให้ปายยากอะเรื่องแบบนี้
เออเฮ็ดเองเบิด
ซักผ้าสิตื่นมาบ่ได้ให้ให้ปายขึ้นนอนนอนทาเล็บอะ
เออ
นอนทาเล็บเลยค่อยซักผ้าได้ซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านโอ้ยเฮ็ดข่อยเฮ็ดเบิดอะ
อืม
เพื่อคนที่เรารักอะ
โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย
นี่เสาหลักอะ แล้วก็เฮ็ดเสร็จแล้วปั๊บก็ออกไปหาเฮ็ดงานข้างนอก
อืม
งานหนักๆไปหาเฮ็ดไปก็นอนอยู่เฉยๆไป
อยู่บ้านซื่อ
อยู่บ้านซื่อๆไปเลยทาเล็บให้ทาเล็บเลย
ๆบ่
นอนทาเล็บกล้วยห่าง
เว้อว่ะ อ้วนตุ๊ปุ๊บัดนี้
แม่น ป้าบัน อ้วนแล้วก็ป้าบัน
เอาถ้าถามอีหลีถ้าอ้วนเนี่ยถ้าอ้วนนี่ยังฮักบ่
อืมคือเก่าได้ตอนนี้เขาอ้วนอยู่เลยล่ะ
แม่นบ่ตอนนี้ก็อ้วนอยู่แล้วแม่นบ่
มันมีขี้ผูไปเนี่ย
สิโพดบ่แม่นไสคือว่าท้องคือจั่งใด
อ๋อทองทอง ทองทอง นั่นน่ะบอกถึงในอนาคตนั่นล่ะ
อืม
ข่อยก็ยังเป็นอยู่ล้างจานล้างหยังนี่ ตายก็ให้เวลาถ้าถ้าเอาเวลาไปช้อปปิ้งซะ
เอาเวลาไปช้อปปิ้งมาติ
เออไปช้อปปิ้งลูกเต้าข่อยก็สิเลี้ยงเอาดอก
โอ้สุดยอดอีหลี
นี่แหละ สุดยอดได้ นุกธนดลน่ะ <coughs> เบิ่งไว้เลย
Backup ป๊าดยี่สิบเก้ากิกะไบต์
พอพันลูกล่ะ
วายห้าพันห้าร้อยรูป ห้าพันห้าร้อยรูปพี่น้องเอ้ย
อะไรวะ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปดรูปพะนะถ่ายมาจากงานตั้งแต่ไล่มาจากอุบลพุ่น
อุบลไหนครูอ่ะ
เออ อีซูซุนะ อุบลเหรอเขาไปใส่ต่อ
สามงานสามงานสามงาน
อุบลแล้วก็
อุบลแล้วก็
บอลบอล
อ่าบอลบอลแล้วก็ล่าสุด
แล้วก็ยี่สิบสี่บาร์สามงานห้าพันกว่ารูปถ่ายมาจากไหนข่อยนี่
ที่บ้าน
โอ้ตายละ อิหยังอิหยังนกเจอพ่อตาครั้งแรกคือหยัง
พอตามานะมื้อนี้
เตี้ย
มาก็ไม่เท่านะ
เตี้ย
จ้าก่อยสิเฮ็ดจังไดอ้ายมื้อนี้ ข่อยโอ้ข่อยไปไปหาไปนี่บ่แม่นไปหยังได้ว่าหั่น
เออ
ข่อยไปคิดไปถามเขาได้ว่าข่อยเฮ็ดจังไดนี่ให้บ่พอข่อยไปถาม
เออ
ถามพอทั้งซั่นบ่ได้เลยนี่ ย่านพ่อเอาให้แล้ว
แต่ว่ากะเที่ยแรกอีหลีกะนี่กะกะเห็นเที่ยแรกคือกัน
เทียแรกเลยเราข่อยน่ะ เราผู้บักใหญ่บักสูง ไอ้เดี๋ยวเราเราเครียดให้ข่อยข่อยเฮ็ดจังไดวะ แต่ว่าข่อยอยากให้ไปถึงหูเพิ่นล่ะข่อยมักลูกสาวเพิ่นอีหลี
เออ
แต่แม่เขาก็ เคยเห็นแล้วล่ะ
เออ
บ่ได้ญาติบ่ได้อันนี้หรอก
เห็นดูแล้ว
เราก็รับรู้แล้วรับรู้แล้ว
แต่ว่าพ่อนี่ติติ
พอนี่ติเราส่งบ่ยิ้มมาถ่ายรูปก็บ่ยิ้มมา
ทรงคืออั่น ลูกสาวคักติ
เออคือลูกสาวเลยเป็นคนบ่ค่อยยิ้มให้คนดอก แต่ในใจก็ธรรมดานั่นแหละ
เออ
มันเป็นคนธรรมดาแหละแต่ว่าบ่หังบ่ยิ้มนะมันเดายากเด้คนประเภทนี้
อืม
บัดนี้ข่อยหยอกต่อยทั้งเวทีเนาะ ขึ้นมาทั้งเวทีเลย เฮ็ดจังซี่บ่ได้เด้ซวยเด้ข่อยอะ
เออ
บ่จบงานแท้ว่ะ
ไหมเด้ติ
เงินสะสมทั้งเบิดก็คือสิให้เขานั่นล่ะอ้าย มักเขาเนาะ
เออ
ได้ได้ นี่แหละไอ้คนมันหักจริง
แม่นนั่นแหล้วจักสิว่าจั่งใดแล้วเนาะ
แต่ก็สู้ไปล่ะเอาความดีเขาแหละเนาะ
เออ ฮักก็ยอมเอาตั่วเนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เออยอมเอาล่ะแต่ว่า บอกการตรวจแล้วดีเด้อ ว่ามีปืนมีหยังมาบอก
<laughs>
บอกการตรวจแล้วดีโลด พวกปืนพวกหยังมาเนี่ยว่า
เออ ต้องให้ตรวจเข้มแหน่จักหน่อยเนาะ
แมนแล้วบอกกาดเข้มกับกาดป๊อบ ตรวจดีๆค้นดีๆ ค้นป้าป้าของไปดีๆ ยิ้มอยู่แหละภาษีมาปั๊บยิ้มอยู่แหละ เขาบ่หูเนาะเพิ่นกินไหนเนาะบัดสิบ่พอใจว่าเขาไปต่อยลูกสาวไปสิลั่นไก่โป้งเสียเลยได้ข่อย จบเลยดิ สั่งนุกธนดลบ่ได้บัดนี้ ขออนุญาตไม่ดีได้ <laughs> เขาไม่ไปด้วยนี่ ขออนุญาตแล้วเครียดเลยข่อยเนี่ย
เออเขาก็สิรู้อยู่ล่ะ ว่าฮักลูกสาวเขาอีหลีเขาก็รู้อยู่ดอก เขาบ่อันนี้ดอก
เออ อันคนหวงกับหวงคักเด้
เออ จักล่ะเพียเพิ่นว่าอั่นค่าดองบ่เป็นหยังดอกเพียเพิ่นว่าซั้น
โอ้ยชุดได้ละข่อยมื้อนี้ ชอบเลยแบบนั้น
<laughs>
ไม่ต้องข่อยชอบเลย
เออว่าแต่ฮักกันอีหลีค่าดองก็บ่เป็นหยังดอกสิว่าเด้อ
ตอบแทนไปอ่ะ
เออ
ชอบพอชอบชอบ
<laughs> ว่าแต่เบิ่งกันดีดีเพิ่นเด้เพิ่นสิว่าซั้นเด้เบิ่งทรงนี่เห็นว่านั่นอีหลีเด้คนใจดีเด้คนแนวจั่งซี้ ถ้าใจดีนี่เอ้ย
แม่นวะ แต่ว่าขันใจให้ก็ขาดเลย
นั่นล่ะ
ขันใจให้ก็ขาดขาดเลย
อืม ผมว่าสิรีดให้อยู่ครับแต่ว่าผมรีดผ้าบ่เป็น ผมรีดผ้าไหมครับเที่ยก่อนนี่เอาเตารีดลูกธดลไปเฮ็ดไหมเบิดครับ
โอ้ย
<laughs>
ยางมากเนาะกำลังสิรีดผ้าเจ้าของ เดาคือมือเนาะ รีดข่อย ดีตัวมันแกะออกได้อยู่
ผมซักผ้าเป็นแต่ผมรีดผ้าบ่เป็นเดะครับ
ดีตัวมันเป็นอันอันเขาเอิ้นว่าหยังคล้ายๆกระทะน่ะที่มันบ่ติดน่ะบ่บ่ติดกระทะน่ะ
เออ เออ เออ
แล้วเจ้าคิดสภาพมึงได้ เพื่อมันเอาออกบ่ได้นี่ จบเลยเสียภาพไปงานข่อย
เฮ้ยเขามีวิธีเอาออกอยู่ เอายาสีฟันมาทา
บ่
แม่น
สมัยตะกี้ข่อยขูดอย่างเดียวเลย ซ่อนขูดเลยเหรอ
ค้อนขูดมันสิหนาหนาหลอกตัว
แม่นหนาหนาลอกมานี่ขูดเสื้อผ้า
เออ เขาให้เอาเทียนเทียนกับยาสีฟัน เอาเทียนมาหุแล้วก็ถูบัดนี้จวดออกเลย
ต้องเฝ้า รีบกันไอ้อบจะไปอาบน้ำก็ค่อย
เดี๋ยวลงไฟอยู่อาบก่อนโลด ขอเวลาอาบยี่สิบนาทีแค่นั้นแหละอาบ
เศร้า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  แต่ก่อนข่อยนอนถามให้เอาสิแล้วไอ้เข้มไปก่อนเด้อว่ะ ข่อยสิเตรียมอันเครื่องแต่งหน้ามาวันนี้ทีแรกข่อยสิบ่อาบน้ำมื้อนั้นน่ะ
ผมเป็น ผมเป็นคนผมยาวนะครับ
เออนั่นล่ะ
บัดบัดนี้ สระผมอิหยังจั่งซี้นะครับมันโอ้ ผมสระเที่ยละสามรอบพู้นเดะผม
สานี่นวดพร้อมบ่
<laughs> บ่
เอาสาซื่อๆเนี่ย
มันมันคือจั่งมันบ่ร่อนแหมคือ
เอาเจ้าเจ้าคือบ่นวดไอ้
บ่มีครีมนวดหมายถึงนวดหมายถึงอิหยัง
นวดผมเจ้าน่ะ
โอ้อันนี้ก็นี่ล่ะก็เฮ็ดจั่งซี้อันนี้ไปเรื่อยล่ะ
คือบ่นวด ว่ามันมีครีมนวดพร้อมเจ้าคือบ่นวด
แต่ว่าบ่ได้แต่ว่าบ่ได้ใช้ครีมนวด
มันสิบ่แข็งกระด้างเลย
บางเทื่อบ่มียาสระผมก็ใช้สบู่สระเอาพี่น้อง ผมเป็นคนที่บ่ค่อยมักสบู่โรงแรมแหม มัน
คือกันคือกัน
มันเป็นจั่งใดดอก มันเป็นเฮ็ดให้หน้าแตกแหม มันเป็นหยาหยาแหม
เป็นกินคุณเคยดิ
<laughs>
ใช่ ไม่กินคุณเคยป่ะ
แล้วก็สิจำกลิ่นได้ <laughs>
กินคุณเคยครับวะ
สบู่นี่คือ อั่น กลิ่นจั่งซี้ติ ไปอาบน้ำโรงแรมมาแท้ติ
จำหมดกินได้เนาะ มันแข็งอีหลีอันใส่หนาสิ
แม่นมัน มัน
โรงแรม
มันหยาหน้าแหม มันสิเป็นแตกแตกหน้าแตกแตกจั่งใดดอก
โอ้ คุยกัน คุยพาคุณหนูตัวนี้
เจ้าสิได้เห็นอยู่ไสแนวนี้คนมาถ่ายคนรีดผ้าให้เบิ่งนี่ <laughs>
ไปแล้วเด้พี่น้องมาแล้วเด้ อาบน้ำก่อนเล่าได้ป่ะ
ให้น้องไปอาบน้ำเด้อครับ
เราจะไปอาบก่อนข่อย
คุยกับผมก่อนเด้อ เพราะว่าผมสิไปอาบน้ำต่อ เพิ่นว่าผมอาบน้ำโดนเพิ่นเลยอย่าอาบก่อนพะนะ เพราะว่าเพิ่นต้องมาแต่งตัวเนาะ แต่ว่าเพิ่นแต่งตัวโดนกว่าผมเดะ
โดนแล้ว
<laughs> ไม่ได้กลับครับ ไปงานต่อนะครับ
แฟนที่มัน
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ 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 เอาเลยเด้อถึงแบนได้บัดนี้ เอาเลยเด้อ เดี๋ยวหนีหนีหนีอย่ามาหาถอดเสีย เอาแล้วสิเรียนก่อยแล้วครับ สิเรียนกันแล้ว ยิ้มปุ้ยยิ้มปุ้ยมาเนี่ยเพิ่นน่ะ โอ้ย
ไอ้เขา เขาไปเห็นตัวที่
เกียบแล้ววังหันนี่เกียบแล้ว เกียบถึงแบนแล้ววันนี้ มายืนถอดเสียเซ้ยมันนะ
อาบน้ำแปรงสีฟัน ชีล้างหน้าครบ พร้อมรบ
พร้อมรบ พร้อมรบคบกับ